สวัสดีค่ะคุณยายหนอม วันนี้
จ้า
สวัสดีนะคะ หนูน้อยวิถีบ้านๆนะคะ พามาดู คุณยายหนอมทำกับข้าวช่วงเช้านะคะ ว่าได้อะไรกิน คุณยายหนอมทำอะไรนะคะ
ต้มพะโล้
ต้มพะโล้ พะโล้นี่ใส่อะไรถึงจ้ะ ก่อนจีต้มก่อนจีปรุงนะคะ
ใส่ ก่อนจะต้มกับ
ขั้นแรกวิธีทำนะคะ
รากผักชี รากผักชี กระเทียมพริกไทยโขลกให้ละเอียด แล้วก็มาหมักกับหมู
กระเทียมพริกไทยรากผักชีตำใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะตำแล้วก็มาผัดหัวข่าลง ต้มพะโล้ ก็ไม่มีอะไร
อืม
มากมาย
แล้วก็
แล้วก็มาหมักกับหมูแล้วก็ตั้งหม้อใส่เลย
หมักหมูใส่เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ ขาหมูก็ทอดก่อน
อืม ทอดขาหมูก่อน
จ้ะ
ให้มันเปื่อยหรือว่าให้มัน
ให้มันน่ากิน
อ๋อ อันนี้ก็จะนำไข่ต้มนี่ค่ะใส่
จ้ะ
ปอกไข่ใส่ ใส่ซีอิ๊วดำให้มันเป็นสีสันนะ
จ้ะใส่ซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วหวาน นี่นะคะการต้มพะโล้แบบวิถีบ้านๆนะคะ มาดูคุณยายน้อมต้มพะโล้นะคะวันนี้ วิธีการทำกับข้าวแบบ วิถีบ้านๆนะคะ
ถูกไฟไหม้ได้เลย
อ๋อ สีสันก็ออกมาก็จะสวยนะคะ เอาหลังจากนั้นพอต้มสุกเปื่อยแล้วก็
ปรุงรส
ปรุงชิมเลยเนี่ยค่ะข้างไง
จะปรุงรสตามใจชอบชอบหวานชอบเลย
ชอบหวานก็เติมน้ำตาลไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนี่
จะปรุงรสตามชอบ
ใส่เกลือไหมหรือว่าไงคะ
ใส่ใส่
อ๋อใส่เกลือหน่อย ส่วนมากพะโล้ก็จะออกหวานๆหน่อยนึงแล้วเนาะ
พะโล้ออกหวาน
จ้ะ เพราะว่าเด็กน้อยก็จะชอบกินแบบออกหวานๆหน่อยนึง เมนูนี่ก็ทำไม่ยากเท่าไหร่มั้งคุณยายหนอม
ไม่ยากหรอก
อ๋อค่ะ
ทำแป๊บเดียว
หนูน้อยมาวิถีบ้านๆนะคะ ก็พามาดูคุณยายหนอม ต้มพะโล้นะคะ วันนี้ทำพะโล้ให้เด็กๆนะคะ หอมหอมค่ะ ชวนน่ารับประทาน
โอ้ลืมเครื่องพะโล้มาใส่
ต้มไข่ ตอนนี้คุณยายหนอมก็แกะเปลือกไข่ใส่หม้ออยู่นะคะ ครบสูตรแล้วไป อันนี้ของคุณยายหนอมนะคะ
อ๋อ เอา ใส่ใหม่ แค่นี้
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ